วันนี้นะคะทางร้านนะคะมารีวิวตัว ไดโว่สแตนเลส นะคะ ตัวนี้เป็นท่อขนาด 1 นิ้วนะคะ แถมตัวนี้นะคะสามารถที่จะดูดโคลนดูดอุจจาระแล้วก็ดูดขี้หมูอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ ใช้ในงานสวนอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะตัวนี้นะคะจะเป็นสแตนเลสแท้เลยนะคะ แล้วก็ขดลวดทองแดงนะคะ นี่นะคะสแตนเลสแท้เลยนะ มาพร้อมกับสายนะคะ สายไฟตัวนี้นะคะ ยาวทั้งหมด 3.6 เมตรเลยนะคะ คือยาวกันมากๆเลยเนาะแล้วก็คุณสมบัติของตัวนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเอาไป ดูดซ่วมในพวกที่อยู่ในห้องน้ำเราได้ด้วยนะคะ ก็คือพวกตัวท่อทองเหลืองอะค่ะ ตัวนี้นะคะมันจะเล็กมากแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะวัดกันให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเห็นไหมคะประมาณ4นิ้วครึ่งนะคะ หรือประมาณ11นิ้วครึ่งเนาะ ก็คือจะเล็กมากๆใส่ ลงกับท่อทองเหลืองได้เลยโอเคเนาะ มาดูคุณสมบัติกันนะคะ คุณสมบัติตัวนี้นะคะ กำลังไฟนะคะอยู่ 80 วัตต์นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ 2,860 รอบต่อนาที ขนาดท่อ 1 นิ้วนะคะ อย่างที่บอกเนาะ แล้วก็ส่งสูงได้ถึง 5.5 เมตรเลยนะคะ ปริมาณน้ำ 66 ลิตรต่อนาที ก็คือจัดเต็มกันไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็ขดลวด ทองแดงด้วยนะคะ เจ๋งมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูรีวิวสินค้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กเลยนะ อันนี้เราต่อท่อกับ1นิ้วนะคะ นี่นะคะ น้ำนะคะออกมาในจำนวนมากเลยนะคะ นี่นะคะ ก็คืออันนี้คือไปไกลด้วยนะคะ แถมยังเยอะอยู่เลย พวกนี้ก็ดูดขี้โคลนได้หมดเลย โอเคเนาะประมาณนี้ค่ะ ราคานะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ เพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจสั่งซื้อยังไงก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ